อ้าวลากแล้วเปี้ยงเอวเปี้ยง อยู่ อ้าวว่าไง เอ้ย เออ อ๋อเดี๋ยว <laughs> อ่าเดี๋ยวครับผม
คนนับจนเหนื่อย
โอเค เดี๋ยวครับผม ศูนย์ศูนย์อยู่ครับ อ้าว โอ้
เนี่ยมันมีทำนี่ไอ้
<laughs> สำนีก็ได้แต้มตัวกันนะ
มันเตะผู้เดียวมันลากเตะบ่ได้
ตั้มมันใจสุดยอดจริงไอ้ตั้ม
เนี่ย
ตั้มใจมันสุดยอดมันถึงเก่งไอ้ตั้มเนี่ย
อืม
ดูมันดูมัน
เอากรรมการลงธรรมาแล้วบอกกรรมการ อ้าว โอ้เสียลูกง่ายครับโอ้โหหนึ่งศูนย์แล้ว หนึ่งศูนย์ครับผม อ่าสองศูนย์ครับ
ตั้มตั้มเอาลุย
อ่า
เบิ่งช้าผมเนี่ยผมหลอกเอง
หรือทางนู้นรอราคาหรือเปล่าครับผม
ไม่รอขาหรอแผล
ไม่ รอไม่ได้หรือว่ารอ หรือไม่รอแล้ว
โมงเอา
อ้าวลากแล้วเออ
โมงเอางั้นแหละ
โอ้มีหัวดีครับผม
เออแล่นว่าเจ็บคอดิ
อ่ะ ศูนย์สอง ออกครับผมเอาหลอดเสย
ลุงนี่ก่อนพี่ลุงนี่ก่อน
อ่ะสองต่อศูนย์ อ่ะดู แบบนี้สุดท้ายแล้วกันนะครับ เปี้ยง โอ้สามศูนย์ อ่า อ่าสกอร์สามศูนย์นะครับผม โอ้ปั่นด้วย ได้ปะ
โอ้ยมันได้แล้วตัวน้องลูกขามากแล้ว
อ๋อนึกว่านึกว่าข้ามลูกเดียวไม่ได้โอเค ยังไม่ได้ตกลงกันเนาะโอเคเอาโอเค อ่ะศูนย์สาม ว้า อ่ะหนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสาม
ลูกเสิร์ฟทำงานแล้ว
เออลูกเสิร์ฟต้องทำงานแล้วเดียวเดียวอย่างเงี้ยลูกเสิร์ฟต้องทำงาน หนึ่งต่อสาม อ้าวลากแล้วเปี้ยง อยู่ อ้าวว่าไง เออสองต่อสาม อ้าวแล้ว
ข้ามหัวกันคือจะมันแล้ว
โอ้ สงสัยทางโน้น
แก้วแก้ว นี่มันต้อง
ที่หัว
ใจอ่ะ
เอ่อหัวบนนะครับอย่าใช้หัวล่างนะครับผม สองต่อสาม
เฮ้ยอีกแล้ว
อ้าวได้อยู่ อยู่
นี่หว่า
ปาด เออหล่อเลย ปาดสาวกรีดแล้วตอนนี้นะ โอ
สาวกรีดครั้บ
สาวกรีดเลยครับผม เออ อ่ะสามเท่าครับ
โอ้โหใส่เลย
<laughs> อ่ะสามเท่าครับ
ไม่ธรรมดาตั้ม
จวดโอ้อยู่ อ่าได้อยู่คือกัน
ออก
ออก
ไม่ธรรมดาเว้ย
โอ้ป้า
ไม่เคยเห็นมัน
โอ้โหเอ๊ะกรรมการมันต้องขึ้นข้างบนนะกรรมการน่ะ
กินมาม่า
อ่ะสามเท่าครับ
ใช่ไหม
อ่า <laughs> เจอลอกเจอลอก
เท่าไหร่แล้วครับ
อ่ะสามเท่าครับ
สามเท่า
อ่าขึ้นธรรมาสแล้วครับกรรมการอ้าวรับเลย สี่ต่อสาม
เดินเข้าไหว้นะพี่เดินเข้าไว้นะเขา
อ้าวเขาไม่ให้ออก
ฮะ
ใช่ครับ
ติดลิขสิทธิ์ครับผมถ้าเปิดเพลง
เขาเขาล็อกบล็อก
ติดติดลิขสิทธิ์
สี่ สาม
แม่สุดยอดเลยติ๊ก
สุดยอดใบอ่อนผมอ่ะ
โอ้ตัดยอด
ผู้เอาคืน
ที่ลูกเสิร์ฟเลยห้าสอง
ห้าสามห้าสาม
ดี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 พลาดผิดพลาดบ้าง
ไม่ลองดูว่าเขาจะฟังอยู่หรือเปล่า
โอ้ หกสาม อาด
หกสาม
หกสามครับ
ได้เบียร์แล้วนี่เลยความคิดสร้างสรรค์
นี่
ได้เบียร์แล้ว
หกต่อสาม อ่าเจ็ดต่อสามโอ้ไหลแล้วสามแต้มเลยครับ แล้วมันนำไปว่า
เจ็ดสาม ไปไปไป เฮ้ยไม่ถึงเว้ย
เอาแปด ต่อสาม โอ้โห วัดกันที่ลูกเสิร์ฟแล้วเดียวเดียวอย่างนี้นะครับผม
แปดสาม
อ่ะแปดสามครับ โอ้ไปแล้วครับโอ้ยาวๆเลยทีนี้ โอ้ต้องเอาเอาถอดเสื้อแล้วนะฮะ <laughs> ร้อนแล้วครับผม
ได้อย่างนี้อยู่ตั้งมาปล่อยงู
เอาปล่อยงูป่ะโอ้ เอออย่าปล่อย
ถอดเสื้อเลยเว้ย
โอ้อย่าปล่อยนานเด้อเนี่ยหาไม่เจอเนี่ย
ถอดเสื้อแล้ว เซ็กซี่ด้วยเซ็กซี่ด้วย
อ่ะเก้าต่อสามสกอร์ เดี๋ยวฮะฮะออกครับผม มานานนะ เดี๋ยวคนใส่รอราคาบ่
เบียดหน่อย
อ่า ได้อยู่ ลากหัวโอ้ดี อืม
มีน้ำตะกอน
อ่ะลูกนี้ครับ
ตะกอเก้านี้ตะกอเก้า
เก้า สาม
สกอร์ที่เก้าต่อสาม
อ๋ออาจารย์
<laughs> อ้าว อ๋อ เลยหัวแล้ว
สาม
อ่ะ
สาม เก้า
สกอร์สามต่อเก้าอยู่ครับ
มาไหมลูกเสือมาไหม
อ่าแต้มล็อกอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม
โอ้โหพื้นดีจริงๆ
อยู่อ้าวลากแล้วว่าไง
โอ้โห
ก็ลงครับผมโอ้ ดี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 
เบิ่งเอาวะ
อ่าชั่วโมงนี้ต้องมาแล้วครับลูกเสิร์ฟครับ
เก้า
โอ้ ทัดเน็ตนะครับผมลง
เก้าสี่
เก้าสี่
โอ้ยหยอดลูกนี้
อ่า
หัวแค่นั้นแล้วตามเลย
หัวแล้ว อยู่
โอ้โห
อ้าวน้ำตาลแล้วทีนี้ ว่าไงเออหล่อเลย อือ <laughs> โอ้รู้สึกว่า เอฟ ซี ก็จะ <laughs>
เก้า
เอามีคนโทรมาอีก เดี๋ยว ตี
เอา แปลได้เปล่า
เอา เอาออกอีกว่า
สวยแล้วความ
โอ้ ขอไปนะครับ
เก้าสี่
อ้าวล็อกไว้ โอ้โหหยอดลูกนี้
อืมหยอด
หัว
ตีลังกากลับหลังเลย
ออกครับผม
เอาสกอร์ขยับแล้วครับ
เล่นเหลี่ยมสิ เออเล่นเหลี่ยมเล่นเหลี่ยม
ศูนย์สี่
นะศูนย์ต่อสี่
โอ้โห
อืม ไม่ต้องสงสัยครับ
ไปนู่นหมดเลยตัว
หนึ่ง
อีกลูกหนึ่ง
อ่าหนึ่งต่อสี่
สิบเอ็ดแล้วพี่
แมนแมน อ้าว
ตีลังกากลับหลังสองตลบ อ๋อ
ออกครับผม สองสี่ครับ
ครับผมลูกเดียวครับ
อ่า match point นะครับลูกเดียวเกมครับผม สองสิบสองต่อสี่ครับผม อ่าต่ำจับโอ้
ไม่ได้ตั้งใจมัน
ว่า ลั่นลั่นใช่ไหมเนี่ย
แกกินกันโลกแล้ว
ว่าแตกแตกหรือตั้งใจครับผม
แตกไวไปหน่อย
แตกไวไปหน่อยครับ ห้าวิบ่ โอ้ยยังไม่ทันคุ้มเลยเด้ดิ
แตกเร็วก็ให้ครึ่งใจครึ่ง
เอาบ่ใจครึ่งหนึ่งได้บ่เนี่ย
สี่สอง
อืม
ดูนะพี่จบไปเลย สอง
อ่ะ สิบสองต่อสี่อ่ะลูกแต้มเดียวเกมครับ น่าเป็นอันว่า เรียบร้อยดีนะครับ
นี่
สิบสาม
สองรุ่มหนึ่งให้
ต่อสี่ครับผมเสิร์ฟดีครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะครับ
ศิลา
ขอบคุณและสวัสดีครับ
พี่ก็ให้ต่ออยู่สองรูปหนึ่ง